เด็กหญิง นิยาย
ในฐานะภรรยาเอก บทที่สิบแปด ท่านแม่ ท่านคิดผิดไปแล้วเจ้าค่ะ ต่อให้ข้าเกิดมาเป็นชาย ท่านพ่อก็หาได้รักท่านแม่ ต่อให้ตัวท่านมีลูกชาย ให้ตระกูลอินก็ไม่ใช่หญิงอันเป็นที่รักอยู่ดี นางกล่าวช้าๆ แววตาพุ่งตรงไปยังผู้ให้กำเนิดอย่างจริงจัง ก่อนจะเอ่ยคำพูดที่เสียดแทงใจอีกฝ่ายออกมา ท่านพ่อหวังเพียงใช้ประโยชน์จากท่าน ต่อให้ข้าเกิดมาเป็นชายแล้วอย่างไร ก็แค่ช่วยให้ท่านหลอกตนเองได้นานอีกนิด หรือแม้แต่ยามนี้ ถึงข้าคิดกลับสกุลหลัน ตามที่ท่านพ่อหวังให้ท่านแม่ทำ มันก็เท่านั้นเอง หญิงสาวหยุดนิ่งอยู่ชั่วครู่ แย้มยิ้มแล้วจึงเอ่ยถ้อยคำเชื่อเฉือนจิตใจออกมา โดยที่ผู้เป็นมารดาได้แต่รับฟังด้วยใบหน้าซีดขาว จะหลอกตัวเองต่อไปอีก เพื่ออะไรเจ้าคะ ในเมื่อท่านแม่ก็รู้อยู่แก่ใจว่าความจริงเป็นอย่างไร ฐานะฮูหยินใหญ่ที่ท่านเกาะกอดมันอยู่ไว้นั้น ไร้หัวใจของชายที่ท่านรักโดยสิ้นเชิง เพี้ย หุบปากซะ วงหน้างามสะบัดหันตามแรงฝ่ามือ หวินซือกัดฟันคม กลืนน้ำลายที่มีรสเลือดเค็มปลา แผ่กระจายในโพรงปากลงคอ ดวงตาสีนิลวาววับ ด้วยไอน้ำที่เอ่อคลอ หุบปากของเจ้าไป เขารักข้า รักข้าเพียงผู้เดียว ทุกอย่างเป็นแบบนี้ก็เพราะเจ้า มันเป็นเพราะเจ้าที่เกิดมาเป็นหญิง หวินซือมองภาพมารดาหวีดร้อง พลางหลุบตาลง สายใยเส้นสุดท้ายที่คิดหยิบยื่นให้อีกฝ่าย คงไร้ซึ่งความหมาย เมื่อมารดามิใช่แค่ไม่รักนาง แต่ยังเกลียดชังอีกด้วย นางช่างกำเนิดมา ท่ามกลางความเพียบพร้อมเสียจริงๆ ทั้งความเกลียดชัง และเล่ห์กลของผู้ให้กำเนิด ข้าจะไม่กลับไปสกุลหลัน และยิ่งไม่มีวันเข้าสู่สกุลอินอีกแล้วด้วยหากท่านแม่ไม่พอใจ จะมาอยู่ด้วยกัน ลูกคนนี้ก็ยินดี แต่จะไม่มีการทำอย่างที่ท่านหวังเด็ดขาดเจ้าค่ะ พอกันทีกับอดีตที่เคยเผชิญ หากต้องร่วงหล่นอย่างนกที่ปีกหัก เพราะต้องแรงลม นางก็จะขอเจอสักครั้ง ดีกว่าเป็นสัตว์เลี้ยง หรือตัวหมากให้ใครมาบงการ นับจากนี้เป็นต้นไป ข้าจะไม่ใช้แซ่อินอีกขอฮูหยินช่วยแจ้งแก่ใต้เท้าอินสามีท่านด้วย จดหมายที่เขาขับไล่ข้า มีตราประทับยืนยันชัดเจน วันหน้าหากคิดจะกลืนน้ำลายตัวเอง ก็จงไตร่ตรองให้ดี จางซื่อเบิกตากว้าง นางไม่คาดว่าบุตรีจะเอ่ยออกมาอย่างเด็ดเดี่ยวเช่นนี้ จึงทำได้เพียงยืนแข็งค้าง สีหน้าแสดงความตกใจ แข็งข้อ เจ้ากล้าแข็งข้อกับบุพการีอย่างนั้นหรืออวินซือ หญิงสาวหัวเราะเสียงแผ่วยามได้ยิน บุพการีอย่างนั้นหรือ แล้วเหตุใดเมื่อสองปีก่อนนี้จึงไม่เคยมีผู้ใดเอ่ยคำนี้บ้าง ยามที่นางบาดเจ็บในเวลาที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างที่สุด ทำไมจึงไม่เห็นมีใครปรากฏตัวเล่า ฮูหยินอินเข้าใจผิดแล้ว ในเมื่อข้ามิได้ใช้แซ่อิน แล้วใครเล่าจะมาเป็นผู้ให้กำเนิด ใบหน้าจางซื่อคล้ำเขียวจนคล้ำถึงขีดสุด นางให้ลุกแก่โทสะอย่างยิ่งที่เห็นบุตรสาวแข็งข้อ วาจาที่กล่าวมาจึงร้ายกาจเพื่อหวังทำร้ายจิตใจอีกฝ่ายไม่น้อย ฮะ คิดหรือว่าจะไปไหนรอด สตรีที่ถูกสามีหย่าร้าง จะมีใครให้การยอมรับ ผู้คนจะนินทากล่นว่าเจ้า และยิ่งถูกขับออกจากตระกูล ก็จะต้องแบกรับคำพูดด่าทอเหล่านั้นไปตลอดกาล ปิ่นซือมองรอยยิ้มถือดีของผู้เป็นมารดา แล้วจึงเอ่ยบ้าง น้ำเสียงที่นางกล่าว ทั้งเบาและโศกเศร้า คิ้วใบหลิวขมวดเล็กน้อย ชวนให้รับรู้ถึงความจนใจที่มี ต่อให้ผู้คนในล่าจะสาปแช่งข้า ข้าก็ยอม นางยอมแบกรับฐานะสตรีที่เลวทราม แต่จะไม่ขอกลับไปสู่ที่แห่งนั้นอีกแล้ว เพี้ย ข้าไม่น่าเลี้ยงเจ้า ให้โตมาอวดดีใส่เยี่ยงนี้เลย เอาสิ ข้าก็อยากรู้นัก ว่าเจ้าจะมีปัญญาไปไหนรอด กล่าวจบ ร่างเล็กจึงหันหลังเดินกลับ ดวงตาทั้งสองข้างทอประกายแห่งโทสะ ขัดใจเหลือเกินกับการแสดงออกของบุตรสาว ท่านแม่ ปิ่นซือเอ่ยรั้งอีกฝ่าย เมื่อเจ้าตัวหันกลับมา นางจึงได้พูดออกมาอีกครั้ง ท่านเองก็รู้ว่าบิดานั้นเชื่อใจมิได้ ตำแหน่งฮูหยินใหญ่ในจวนไร้ความหมาย หากวันใดต้องการออกจากจวนเสนาบดี ที่นี่ยินดีต้อนรับท่านเสมอ ผู้เป็นแม่ฟังแล้วคลี่ยิ้มเหยียดหยันคล้ายขบขัน แววตาวาวเปล่งประกาย ทว่าคำพูดที่เอ่ยออกมากลับไร้เยื่อใยอย่างยิ่ง เอาเวลาที่คิดจะมาห่วงคนอื่น ไปหาวิธีทำตัวเองให้รอดเสียก่อนเถอะ สองสายตาพลันสบประสาน ก่อนผู้เป็นมารดาจะกล่าวขึ้นอีกครา ข้าจะรอดู วันที่เจ้าสมสารมาขอร้องข้า เวลาผ่านไปพักใหญ่ อินซือยังคงยืนนิ่งอยู่ภายในห้อง มือบางยกขึ้นลูบซีกหน้า ที่แดงเป็นรอยมือของตน พลางทอดถอนใจ สุดท้าย มารดาก็มิอาจให้คำตอบชัดเจนได้ว่าเกลียดชังนางหรือไม่ คุณหนู เสี่ยวอิงก้าวเข้ามาเรียกผู้เป็นนายด้วยน้ำเสียงห่วงใย ดวงตากลมจับจ้องมองรอยนิ้วบนซีกหน้าของอีกฝ่ายอย่างตกตะลึง หูหยินใหญ่ช่างน่ากลัวเหลือเกิน ส่งคนนำจดหมายไปให้พ่อบ้านมู่ด้วย บอกเขาให้ดูแลท่านแม่ให้ดี หากนางต้องการออกจากจวนก็ให้ช่วย แต่ถ้าไม่ก็ปล่อยไป จบแล้ว ทุกอย่างมันจบลงแล้ว หวินซือคือแซ่และชื่อของนาง หวินมาจากคำว่าเมฆ กับซือที่มาจากความสุข ยามมารดาตั้งชื่อนี้ให้ คงมุ่งหวังว่านางจะเป็นเมฆน้อยที่นำพาความสุขมาให้ ทว่าน่าเสียดายที่นำเพียงความผิดหวังให้อีกฝ่ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทว่านับจากวันนี้ไป นางจะทำให้ตัวตนของนางมีความสุขสมกับชื่อนี้เสียที สายลมเหมันปีนี้หนาวเย็นจับใจนัก ร้านเครื่องประดับไห่ถังนั้นรายล้อมด้วยดงเหมยฮวาสีขาว ยามลมพัดโบก กลีบดอกก็หมุนคว้าง ปะปนกับหิมะตามแรงลม พาให้ทิวทัศน์รอบข้างดูเลือนรางจนยากจะคาดเดา ด้านหลังของร้านแบ่งเป็นที่พัก เถ้าแก่หวังและหวินซือกำลังนั่งกินอาหารกันอย่างทุลักทุเล เบื้องหน้าพวกเขาคือสำรับที่เต็มไปด้วยกลีบสีขาวของเหมยฮวา ข้าจะโค่นมันทิ้ง ผู้สูงวัยนึกโมโห ประกาศก้องด้วยความหงุดหงิด หวินซือส่ายหน้า พลางสั่งให้เสี่ยวอิงไปปิดหน้าต่าง ก็เห็นอยู่ว่าลมแรงเสียขนาดนี้ ท่านตาผู้เฒ่าของนางยังไม่ยอมปิดหน้าต่าง แล้วจะมาโทษใครได้เล่า เจ้าคิดเรื่องแซ่ไว้แล้วหรือยังหลานตา จะได้ประกาศออกไปตอนเปิดร้านเลยพอในห้องสงบไร้แรงลมกวนใจ ผู้เฒ่าก็หันมาถามหลานสาว อีกครึ่งเดือน พวกเขาจะเปิดทำการร้านไห่ถังอีกครั้ง ถึงตอนนั้นต้องพบปะผู้คนมากหน้าหลายตา เรื่องที่นางไม่มีแซ่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด หลังจากมารดาของอินซือกลับไปครานั้น ใต้เท้าอินทราบเรื่องที่บุตรสาวแข็งข้อก็ให้ขัดเคืองอีกฝ่ายจึงออกมาประกาศร้องแก่ผู้คนทันทีว่าบัดนี้หญิงม่ายที่หย่าขาดกับสกุลหลันหาใช่คนตระกูลอินของเขาอีกต่อไปไม่ ทำไมต้องทำอะไรวุ่นวายขนาดนั้น ข้าก็มีแส้ของท่านตาอยู่มิใช่หรือ นางกล่าวพลางหันไปสนใจอาหารบนโต๊ะอีกครา ผู้เป็นบิดาเบิกตาโพลงด้วยความยินดี เดิมเขานึกว่าอีกฝ่ายจะระอาจนไม่อยากใช้แส้ร่วมกันแล้วเสียอีก เจ้าจะใช้แส้จางหรือ อืม จางซือหรือ ฟังไม่เข้ากันเอาเสียเลยนะ หญิงสาวอมยิ้มบาง พลางยกน้ำแกงขึ้นซดปิดท้ายมื้ออาหาร ดวงตาสีนิลทอดอ่อนลงไม่น้อย เมื่อสัมผัสได้ถึงความยินดีของผู้สูงวัย ท่านตาเล็กย่อมอยากให้นางใช้สกุลจาง แต่ที่อีกฝ่ายไม่เอ่ยถึง คงเป็นเพราะเกรงว่านางจะไม่ชอบใจเรื่องมารดา หวินซือเองก็ไม่ได้คิดรังเกียจแซ่จาง เพราะถึงจะบอกว่ามารดาของนางก็ใช้ด้วย ทว่าอีกฝ่ายนั้นเป็นเพียงสตรีที่แต่งไปสกุลอื่นแล้ว อีกทั้งท่านตากับท่านยายที่ล่วงลับไปนั้น ยังเป็นญาติผู้ใหญ่ที่นางเคารพยิ่ง แต่จางซือก็ไม่ค่อยน่าใช้จริงๆนั่นแหละนะ แล้วใครบอกว่าข้าจะใช้จางซือกันเล่า ก็ไหนเจ้าบอกว่าจะใช้แส้จางอย่างไรเล่า จางเหอพูด พลางมีสีหน้าสลดลง หลานสาวจะใช้แส้ใด เขาย่อมเคารพการตัดสินใจของนาง แต่ถ้าเลือกได้ เขาย่อมอยากให้ใช้แส้ของบรรพบุรุษมากกว่า อินซือพลันหัวเราะในลำคอ รู้ทันท่าทีสลดของอีกฝ่ายจนสิ้น นางเลิกคิ้วบาง แสดงความซุกซน ก่อนจะกล่าวต่อง่ายๆ ก็ใช้แส้จาง ส่วนชื่อก็อินซือไป จางอินซือ ท่านตา ท่านว่าไม่เพราะหรอกหรือ นางใช้แส้จาง ส่วนชื่อก็อินซือ ไม่ได้ใช้แส้เสียหน่อย บิดาผู้แสนดี ห้ามนางใช้แส้ของเขา แต่ชื่อที่มีคำว่าอินมีมากมาย อีกฝ่ายมีสิทธิ์คิดห้ามนางอย่างนั้นหรือ จางอินซือ อือ นางชอบชื่อนี้ยิ่งนัก ผู้เฒ่าดีดนิ้วชมเปาะ นั่นสินะ หากเป็นชื่อ เจ้าขุนนางทรราชนั่น จะเอาอะไรมาขวางได้อีก คิดแล้วก็ให้นึกถึงใบหน้าคล้ำของอีกฝ่าย เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด จางอินซือ ชื่อนี้เหมาะกับเจ้ามาก ฮ่าฮ่าฮ่า คุณหนูเจ้าคะ คุณชายฉิงมาขอพบเจ้าค่ะ เสี่ยวอิงก้าวเข้ามารายงานผู้เป็นนาย อินซือชะงักไปเล็กน้อย คุณชายฉิงผู้นี้ช่างมาได้จังหวะนัก นางเพิ่งจะออกแบบเครื่องประดับชุดเหมันเสร็จ อีกฝ่ายก็มาเยือนแทบจะในทันที ร่างสูงในชุดสีเข้มก้าวเข้าสู่ด้านใน ชายอาภรณ์สะบัดลากไปบนพื้น ใบหน้าหล่อเหลาเรียบเฉย จนดูไร้ความรู้สึก แต่ดวงตาที่สบประสานกัน กลับดูมีชีวิตชีวา แตกต่างจากสีหน้าเหลือเกิน คุณชายฉิงช่างกะเวลาได้ตรงนัก ข้าเพิ่งจะออกแบบเครื่องประดับชุดฤดูหนาวเสร็จ ท่านก็มาได้จังหวะเหมาะพอดีเลย เมื่อฟังคำทักทายของอินซือแล้ว อี้จิงที่ก้าวตามหลังร่างสูงมา ก็แทบจะทรุดลงไปนั่งกับพื้นอันเย็นเยือกเสียให้ได้ คุณชายของเขาเดินฝ่าสายลมอันเหน็บหนาวมาขนาดนี้ จะเพียงแค่เพื่อทวงของเล็กน้อยนั่นหรือ หากเป็นอย่างนั้นมิสู้ให้ลูกน้องมาแทนดีกว่า ขณะที่ประโยคของหวินซือทำให้อี้จิงแทบทรุด คำตอบของชิงเหวินฟู่ก็ทำให้เขาทรุดลงไปนั่งกองกับพื้นจริงๆ เออ คุณชายคนดีของบ่าว ท่านจะรับคำมั่วๆแบบนี้ไม่ได้นะขอรับ บ่าวหนุ่มคร่ำครวญทั้งที่น้ำตาตกใน สตรีตรงหน้าว่าคิดแต่เรื่องผลประโยชน์แล้ว คุณชายของเขาเองก็ไม่ได้คิดอะไรเลย แทนที่จะรีบเร่งทำคะแนนให้ตนเอง มือหนาส่งถุงร้อนที่ถืออยู่ ให้ร่างบางที่นั่งบนเก้าอี้ หวินซือรับมาเปิดดูข้างในอย่างงุนงง นางมองเจ้าสิ่งที่มีควันฉุย แล้วเงยหน้าขึ้นมามองเขาอีกครั้ง อี้จิงที่เห็นกิริยานั้นแล้วให้นึกกุมขมับ ปกติเวลาจะเกี้ยวสาวมีผู้ใดซื้อมันเผามาเป็นของฝากกัน พอคิดถึงภาพยามที่ผู้เป็นนายเดินวนหาแผงลอยขายมันเผา อี้จิงก็แทบให้ร้องขาดสติ บุรุษมากมาย เกี้ยวหญิงสาว หากไม่มอบของสวยงาม ก็ต้องเป็นสิ่งที่ทำให้สตรีประทับใจ แล้วดูคุณชายของเขาทำสิ มันเผา ให้มันเผาเนี่ยนะ แถมยังมีการห่อผ้ามา เพื่อไม่ให้มันเย็นด้วย หวินซือไม่เข้าใจอีกฝ่ายสักนิด นางมองมันเผาร้อนๆในมืออยู่ครู่หนึ่ง พลางสั่งให้เสี่ยวหยวนไปใส่จัดจานมา ก่อนจะบอกให้ชงชามารับแขกเพิ่มอีกกาด้วย เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นตามที่สั่ง สาวใช้ทั้งคู่จึงถอยออกไป อี้จิงเห็นดังนั้นก็รีบถอยตามออกไปอย่างรู้หน้าที่ สุดท้ายในห้องจึงไร้ผู้อื่น นอกจากนางกับชิงเหวินฟู่ ร่างสูงเอื้อมมือมาหยิบมันเผาในจานส่งให้อีกฝ่าย หวินซือเองก็ไม่รู้จะปฏิเสธอย่างไร สุดท้ายสองคนจึงพากันนั่งกินมันเผาจนแทบหมด แล้วตามด้วยชาร้อนๆอีกหนึ่งกา บิดาเจ้าส่งจดหมายให้เหล่าตระกูลใหญ่ในเมืองหลวงหมดแล้ว พร้อมประกาศถอดชื่อเจ้าออกจากตระกูล ห้ามใช้แซ่หวินอีกชั่วชีวิต เขาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ข้ารู้แล้ว เขายังร่างหนังสือตัดขาดสัมพันธ์ให้แก่ข้าอีกด้วย นางกล่าวยิ้มยิ้ม สมัยที่ข้ายังเป็นเด็ก บิดาก็มาเสียชีวิตจากไข้ป่า มารดาเลี้ยงเราสองพี่น้องมาอย่างยากลำบาก ข้าจึงมักจะเก็บเรื่องทุกข์ไว้ในใจ เพราะไม่อาจเล่าเรื่องไม่ดีเหล่านั้นให้ท่านทราบ เมื่อเห็นอีกฝ่ายมองมาที่ตนเขม็ง ฉิงเหวินฟู่ก็ให้นึกทอดถอนใจ เพราะดวงตาคู่นี้ของนางเพ่งมองอย่างตรงไปตรงมา จึงทำให้มิอาจละสายตาหนีได้ ตั้งแต่เมื่อพบหน้ากันครั้งแรก ดังนั้นเวลาที่รู้สึกแย่ข้าจึงมักจะมานั่งกินมันเผาคนเดียวเสมอ เพราะอย่างน้อยความร้อนที่สัมผัสก็ทำให้มือของเราอุ่นขึ้นได้ เขาอธิบายด้วยเสียงทุ้มรื่นหู แต่ยังคงสั้นกระชับไม่เปลี่ยนแปลง หวินซือหลุบมองมือเล็กของตนที่ยังคงถือหัวมันด้วยแววตาอ่อนลง พลันเข้าใจได้ทันที นี่คือวิธีปลอบใจในแบบของอีกฝ่าย เขาคงกลัวว่านางจะโศกเศร้าเรื่องบิดาสินะ ความร้อนในมือแผ่กระจายถึงหัวใจ คนตรงหน้าจะว่าไปแล้วก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับนางเลยสักนิด แต่ยังคงให้ความห่วงใยที่อบอุ่นจนสัมผัสได้ วันนั้นของฤดูเหมันที่เหยียบย่างมาสู่ร้านไห่ถัง หนึ่งบุรุษองอาจสง่างามกับอีกหนึ่งสตรีโฉมสะครานกำลังนั่งลอกเปลือกมันเผากันด้วยบรรยากาศอบอุ่น ท่ามกลางสายตาอีหลักอีเหลืออย่างเหลือทนของเหล่าผู้คนที่อยู่ด้านใน แน่นอนว่าเมื่อกินอิ่มหนำแล้วก็ต้องมาถึงช่วงเวลาเป็นงานเป็นการ หวินซือวางกระดาษภาพร่างแบบชุดเครื่องประดับที่นางให้เสี่ยวอิงไปหยิบมาไว้กลางโต๊ะ ฉิงเหวินฟู่เลิกคิ้วดกดำขึ้นเล็กน้อย ดวงตาคมที่แฝงแววสงสัย เพ่งมองกระดาษปึกนั้นก่อนจะเข้าใจเมื่อได้ยินคำอธิบาย นี่เป็นภาพแบบเครื่องประดับชุดเหมันที่ข้าเคยสัญญากับท่านไว้ ภาพร่างแบบอย่างนั้นหรืออีกฝ่ายกำลังบอกว่าให้เขานำภาพร่างแบบนี้ไปจัดการเอาเองใช่หรือไม่ ดวงตาคมพลันตวัดมองใบหน้าหวินซือสลับกับกระดาษในมือ ราวกับจะย้ำเป็นคำถาม หวินซือไหวไหลก่อนจะอธิบายอย่างผู้มีหลักการทว่าเหตุผลนั้นยากเกินที่คนปกติจะเอ่ยรับได้ ข้าเคยสัญญากับท่านเอาไว้ว่าเครื่องประดับชุดฤดูเหมันที่ออกแบบโดยคุณชายไห่ถังจะถูกวางขายในร้านค้าสกุลฉิงสิบชุด เช่นนั้นคุณชายฉิงก็สั่งให้ช่างของร้านทำออกมาสักสิบชุดแล้วกัน หรือหากอยากได้มากกว่านี้ก็เชิญ เพราะนางคงไม่ไปนั่งนับอยู่แล้ว ฉิงเหวินฟู่ตวัดสายตา พลางคิดย้อนคำสัญญา มิน่ายามนั้นเขาถึงรู้สึกว่าอีกฝ่ายใจป้ำยิ่งนัก ถึงกับใช้เครื่องประดับฝีมือคุณชายไห่ถังสิบชุดเป็นค่าจ้าง ที่แท้สิบชุดของอีกฝ่ายก็หมายถึง เขาต้องเป็นคนออกทุนทุกอย่างเองทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบในการทำที่ราคาแพงระยิบ หรือค่าแรงช่างฝีมือพวกนั้น ส่วนนางก็แค่เสียกระดาษไม่กี่แผ่นกับน้ำหมึกอีกเล็กน้อย และเวลาที่ใช้ในการร่างหวินซือผู้นี้ ท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะ อักษรคำว่าไหถังที่แสดงว่านี่เป็นฝีมือของคุณชายไหถัง ข้าอนุญาตให้ช่างของร้านสลักมันลงไปได้เลย จะไม่มีใครไปกล่าวหาว่าพวกท่านแอบอ้างอย่างแน่นอน เจ้าตัวบอกพร้อมรอยยิ้มหวาน เขาว่าฉิงเหวินฟู่มองแล้วเห็นได้ถึงความเค็มเลยทีเดียว ชายหนุ่มขมวดคิ้วแน่น เส้นเลือดข้างขมับคล้ายกำลังเต้นเป็นจังหวะ นางเป็นแม่ค้าในสายเลือดจริงๆ แน่นอนว่าฉิงเหวินฟู่ย่อมมิค้านสิ่งใด ได้แต่เก็บภาพร่างแบบพวกนั้นส่งให้อี้จิงอย่างสงบ ทั้งสีหน้าและแววตาล้วนไม่แสดงออก ทว่าคนสนิทของเขานั้นถึงกับรับกระดาษที่ผู้เป็นนายส่งมาด้วยน้ำตาเลยทีเดียว เพราะข้อเสนอในคราวนั้นทำให้อี้จิงต้องเดินทางไปมาระหว่างเมืองหลวงกับลั่วหยางไม่รู้กี่รอบ ไหนจะค่าจ้างเจ้าหมอหลี่จู้ที่สำคัญกว่าจะวางแผนพาเจ้าขุนนางชั่วไปเจอคุณหนูซูนั่นอีก แล้วอย่างไรผลตอบแทนที่ได้คือกระดาษ ยิ่งคิดอี้จิงก็ยิ่งมีความรู้สึกว่าแท้จริงแล้วหวินซือตั้งหากที่เหมาะสมจะเป็นลูกหลานสกุลฉิง ส่วนคุณชายของตนนั้นเป็นเพียงทายาทที่ผิดฝาผิดตัว ข้ามีงานมาเสนอให้เจ้า เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องภาพร่างแบบนั่นอีกทว่าหันมาเอ่ยประโยคเป็นงานเป็นการ หวินซือพลันเลิกคิ้วด้วยความประหลาดใจ ยามถามกลับ งานอะไรกัน สกุลฉิง สกุลหลัน และสกุลลีจะประชันกันทำเครื่องประดับถวายฮองเฮาในอีกสิบวันข้างหน้า หากเจ้ามาเป็นช่างฝีมือให้ทางข้า เมื่อได้รับเลือกย่อมเป็นการทำให้ชื่อเสียงเลื่องลือ เช่นนั้นผู้คนจะได้รู้ว่าคุณชายไหถังกลับคืนวงการแล้ว นางฟังคำพูดของเขาแล้วก็ใจเต้นระรัว สมองตรึกตรองผลได้ผลเสียทันที การได้รับเลือกย่อมหมายถึงเกียรติยศอันสูงสุดของช่างฝีมือ ชื่อเสียงของร้านจะต้องฟื้นฟูอย่างแน่นอน อีกทั้งนางยังสามารถใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ได้ด้วย ทว่าโลกนี้มีอะไรที่ได้มาเปล่าๆด้วยอย่างนั้นหรือ สกุลหลันคงเริ่มหันหน้ามาจับทางสายนี้แล้วสินะ หวินซือพูดไปก็นึกว่าอดีตสามีนางช่างคิดการใหญ่เสียจริง หวังยึดครองเส้นทางการค้าทุกสายเลยทีเดียว หลันชิงหวังขยายการค้ามาทางเครื่องประดับนานแล้ว แต่น่าเสียดายที่ทางสกุลฉิงมีรากฐานที่มั่นคง ทำให้เขาต้องหันไปลงทุนกับการประชันในสิบวันข้างหน้าแทน ฉิงเหวินฟู่เอ่ยราบเรียบ อันที่จริงพวกเขามองตัวช่างของร้านค้าตนไว้แล้ว แต่ถ้าทำได้ก็อยากให้คนตรงหน้ารับไปมากกว่า แม้เวลาจะกระชั้นนัก แต่ฉิงเหวินฟู่มั่นใจในตัวอีกฝ่าย เขารู้ว่านางต้องทำได้แน่นอน และหากนางคว้ารางวัลครั้งนี้มาได้ จะเป็นการสร้างชื่อให้ตำนานคุณชายไหถังอีกครั้งเลยทีเดียว ให้ข้าเข้าไปประชันแทนคนของท่าน แล้วสกุลฉิงจะได้ประโยชน์อะไร ฉิงเหวินฟู่ท่านยื่นข้อเสนออันดีให้แก่ข้า แท้ที่จริงแล้วต้องการอะไรกันแน่ หวินซือไม่ตอบรับ แต่กลับย้อนถาม โลกใบนี้ไม่มีอะไรได้มาโดยไม่ต้องจ่ายค่าตอบแทน น้ำใจคนเราก็เช่นกัน นางเรียนรู้เรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว ร่างสูงนิ่งเงียบ สายตาที่ประสานกลับมานั้น ทั้งซื่อตรงและเปิดเผย หวินซือขบริมฝีปากแดงแน่น แม้อีกฝ่ายจะคอยช่วยเหลือนางมาตลอด แต่ประสบการณ์ที่เคยได้พบเจอ ก็มิอาจทำให้วางใจได้เต็มที่ ท่านยื่นข้อเสนอเหล่านี้ให้แก่ข้า ทั้งที่ตัวเองไม่ได้ผลประโยชน์อันใด และอาจเสียหายด้วยซ้ำไป บอกข้าที ท่านต้องการอะไรจากข้าหรือไม่ การให้นางเป็นผู้รับหน้าที่นี้ เท่ากับว่าเขาต้องทิ้งโอกาสของร้านตัวเองไป เพราะผู้คนจะสนใจเพียงผลงานของคนลงประชัน เท่ากับว่าสกุลฉิงไร้บทบาทโดยสิ้นเชิง มองทางไหนก็ไม่คุ้มกับอีกฝ่ายสักนิด แม้ระยะเวลาที่รู้จักกันมาจะไม่นาน แต่ความรู้สึกและการกระทำของคนตรงหน้าก็ไม่เคยมีเจตนาร้ายกับนาง หวินซือจึงเลือกที่จะถามเขาอย่างตรงไปตรงมา แต่สายตาก็ยังจ้องดูท่าทางการแสดงออกของอีกฝ่ายไม่ลดละ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ